ประวัติศาสตร์การแข่งขันโอลิมปิกโบราณ ในสมัยก่อนคริสตกาลกว่า หนึ่งพัน ปี มีการแข่งขันกีฬาบนยอดเขาโอลิมปัส ประเทศกรีซ โดยนักกีฬาเนี่ยจะต้องเปลือยกายเพื่อประกวดความสมส่วนของร่างกาย และเข้าแข่งขันในกีฬาประเภทที่พิสูจน์ความแข็งแรง เช่น กีฬาจำพวกมวยปล้ำ ผู้ชมก็จะมีแต่ผู้ชาย และคนที่ดูก็ต้องปีนขึ้นไปบนยอดเขาเองด้วย แต่พอมีคนดูมากขึ้น ชาวกรีกเลยย้ายมาแข่งที่เชิงเขาโอลิมปัสแทน นอกจากนี้พวกเขายังปรับปรุงการแข่งขันให้เป็นทางการมากขึ้นด้วย เช่นให้ผู้เข้าแข่งขันใส่กางเกง มีขั้นตอนการแข่งขัน มีจักรพรรดิมาเป็นประธาน และอนุญาตให้ผู้หญิงเข้าชมการแข่งขันได้ แต่ยังไม่ให้ลงแข่ง กีฬาที่แข่งขันในตอนแรกก็มีอยู่ ห้า ประเภท คือวิ่งกระโดด มวยปล้ำ พุ่งแหลน และขว้างจักร โดยคนที่ชนะเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเป็นมงกุฎกิ่งมะกอก และได้รับเกียรติให้เดินทางไปทุกรัฐในฐานะตัวแทนของพระเจ้า การแข่งขันดำเนินมาเรื่อยๆ จนกระทั่งในปีพศ เก้าร้อยสามสิบหก ที่จักรพรรดิเทโอดอซิอุสแห่งโรมันได้ประกาศยกเลิกการแข่งขัน เพราะมีการจ้างกันเข้าแข่งขัน และมีการพนันเยอะเกินไป แต่หลังจากนั้นประมาณ สิบห้า ศตวรรษ โอลิมปิกยุคปัจจุบันที่เรารู้จักกันก็ได้เริ่มขึ้นโดยมีแรงบันดาลใจจากโอลิมปิกยุคก่อน